Starfield เกมที่ถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงปลายปี 2023 ในหมู่เกมเมอร์ ไม่ว่าจะเป็นก่อนเกมออก หรือว่าหลังเกมออก หลายคนก็จะมีคำถามมากมายเกี่ยวกับเกมนี้นะครับว่ามันคือเกมอะไรทำไมถึงถูกพูดถึงอย่างมาก วันนี้นะครับ GamingDose เราไปรวบรวมคำถามยอดฮิต 30 คำถามเกี่ยวกับตัวเกมนี้มา แล้วเราก็มาตอบกันให้หายสงสัยเพื่อนำไปพิจารณาในการซื้อเกมนี้เล่นกันครับ เกม Starfield เป็นเกมเกี่ยวกับอะไร เนื้อหาของเกมเกี่ยวข้องกับโลกในอนาคตอันไกลโพ้น เมื่อมนุษยชาติสามารถไปใช้ชีวิตอยู่ในหมู่ดาวอื่นบนอวกาศได้สำเร็จ ตัวละครเอกที่ผู้เล่นสร้างเข้าไปพัวพันกับการค้นหาปริศนาของจักรวาลจาก artifact ลึกลับที่ถูกค้นพบ เล่นออนไลน์หรือ co-op ได้หรือไม่ Starfield เป็นเกม Single Player ตัวเกมไม่รองรับการเล่นกับผู้เล่นคนอื่นในรูปแบบใด ๆ เลยทั้งนั้นในปัจจุบัน แต่ในอนาคตอาจจะมีการพัฒนา mod แบบไม่ Official สำหรับ Multiplayer ขึ้นมา ต้องรอดูกันต่อไปครับ Starfield เล่นได้นานขนาดไหน ถ้าเราเล่น Starfield แค่เนื้อเรื่องหลัก เกมจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 45-70 ชั่วโมงสำหรับการเล่นแบบทั่วๆไป หรือเก็บของสำรวจเล่นไปตามปกติ และจะใช้ 90 ชั่วโมงขึ้นไป หากต้องการเก็บภารกิจเสริมให้หมด และก็อาจจะไปได้ถึง 200 ชั่วโมงขึ้นไปสำหรับคนที่อยากจะเล่นแบบเก็บทุกอย่าง แล้วก็เน้นการเดินเล่นแล้วก็สำรวจ และนอกจากนั้นเกมยังมีระบบ New Game Plus อีกหลังจากจบเนื้อเรื่องหลักไปแล้ว Starfield จะลง PlayStation 5 ได้หรือไม่ ในตอนนี้ Starfield ลงให้เฉพาะ PC แล้วก็ Xbox Series XS เท่านั้น โดยไม่มีสัญญาณในการไปลงให้กับ PlayStation 5 แต่ไม่ได้หมายความว่าทาง Bethesda ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกม หรือ Microsoft ซึ่งเป็นผู้ถือสิทธิ์เกม จะปิดโอกาสในการนำเกมไปลงให้กับ PlayStation 5 เลยทีเดียว ซึ่งเราอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ในช่วงหลังๆของทาง Microsoft ที่มักจะบอกอยู่เสมอว่า ทางค่ายมีการพิจารณานำเกมไปลงให้เกมเมอร์ได้เล่นกันทุกเครื่องอยู่บ่อยครั้ง Starfield เล่นได้บนช่องทางไหนบ้าง และราคาเท่าไหร่ Starfield ลงบน PC และก็ Xbox Series XS เท่านั้น ในราคาประมาณ 2,000 บาท หรือถ้าช่องทางที่ถูกที่สุดและก็ประหยัดที่สุดก็คือ PC Game Pass หรือว่า Xbox Game Pass ในราคาเริ่มต้นเพียงเดือนละ 99 บาทเท่านั้น มีโอกาสที่ Starfield จะออกจากระบบ Game Pass หรือไม่ Starfield เป็นผลงานของทีม Bethesda ค่ายเกมภายใน First Party ของ Microsoft โดยตรง ซึ่งที่ผ่านมายังไม่เคยมีเกมไหนใต้สังกัดของ Microsoft ถูกถอดออกจาก Game Pass แต่อย่างใด Starfield เหมือนเกมไหนบ้าง Starfield เหมือนเกมเก่าๆทั้งหมดของ Bethesda เอามายำรวมกันและขัดเกลาให้มันดียิ่งขึ้น ใครที่เคยเล่นเกมเก่าๆของ Bethesda มาเมื่อได้มาเล่น Starfield ก็จะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของเกมนั้นนิดหน่อย เช่น Fallout จากแต่ละภาค Elder Scrolls แต่ละภาคมารวมๆกัน แล้วก็ปรุงให้เข้ากันใหม่ โดยมีฉากหลังเป็นเวิ้งอวกาศอันกว้างใหญ่ กลายออกมาเป็นเกม Starfield ให้เราได้เล่นกัน จะเล่น Starfield ต้องเล่นเกมอื่นมาก่อนหรือเปล่า Starfield เป็นผลงานเกมใหม่ของ Bethesda ผู้ที่สนใจไม่จำเป็นต้องเคยเล่นผลงานเกมอื่นมาก่อน และนี่เป็นเกมภาคแรกที่ไม่ต้องรู้จักหรือเคยเล่นสื่อใดๆมาก่อน ก็สนุกไปพร้อมกันได้ ในเกม Starfield เราสามารถขับยานได้อย่างอิสระหรือไม่ ใน Starfield เราสามารถขับยานได้อย่างอิสระบนอวกาศ ผู้เล่นสามารถบังคับยานได้อย่างอิสระเต็มรูปแบบ บินต่อสู้กับยานอื่นได้ แต่เราไม่สามารถขับยานขึ้นลงไปมาในบริเวณชั้นบรรยากาศของดาวแต่ละดวงได้ ในเกม Starfield เราสร้างบ้านได้หรือไม่ ใน Starfield มีระบบการซื้อบ้านในเมืองหลักสำคัญๆ และก็จะมีการสร้างฐานหรือว่า Outpost ที่มีอิสระสูงในการออกแบบและก็จัดวางเลือกพื้นที่ เราสามารถเล่นเป็นเอเลี่ยนใน Starfield ได้หรือไม่ ผู้เล่นทุกคนสามารถเล่นเป็นมนุษย์ได้เท่านั้นในเกมนี้ แต่จะมีตัวเลือกบางประเภทที่ทำให้เรามี DNA ของมนุษย์ต่างดาวอยู่ในร่างกาย ขณะที่ศัตรูที่เป็นเอเลี่ยนก็ล้วนแต่เป็นเอเลี่ยนที่ไม่ได้ทรงภูมิปัญญานัก ศัตรูที่ใช้อาวุธ และก็มีเทคโนโลยีเท่าเทียมกับเราส่วนใหญ่แล้วก็คือมนุษย์ด้วยกันเอง แต่ในเมื่อ Starfield เปิดกว้างเรื่องการ mod ในอนาคตก็อาจจะมี mod ที่ทำให้เราเล่นเป็นเอเลี่ยนได้ออกมาให้เล่นกัน สเปคขั้นต่ำของ PC ใช้เครื่องระดับไหน สำหรับการเล่น Starfield บน PC นั้น ขั้นต่ำ Starfield ใช้ CPU AMD Ryzen 5 2600X หรือ Intel Core i7 6800K ใช้ RAM 16 GB การ์ดจอ AMD Radeon RX 5700 หรือ NVIDIA GeForce 1070 Ti ขึ้นไป และก็ใช้พื้นที่ติดตั้ง 125 GB แล้วก็ต้องการ SSD เพื่อการเล่นที่ลื่นไหลครับ ใน Starfield มีระบบเลือกฝ่ายหรือว่าเข้าร่วมกับกลุ่มอำนาจได้หรือไม่ ผู้เล่น Starfield สามารถทำภารกิจย่อยของทุกฝ่ายในเกมได้จนหมด ไม่มีการล็อกฝ่าย แต่มีภารกิจบางตัวที่เราสามารถมีตัวเลือกหักหลังบางฝ่าย แต่ก็จะไม่มีการเลือกเข้าร่วมกับฝ่ายใดแบบเต็มตัว 100% ใน Starfield เราใช้อาวุธระยะประชิดได้หรือไม่ ในเกม Starfield รองรับการใช้อาวุธระยะประชิดแบบเต็มรูปแบบ แล้วก็มีสายความสามารถสำหรับอาวุธระยะประชิดโดยเฉพาะ ใน Starfield มีระบบจีบ NPC หรือว่าระบบ Romance หรือไม่ ใน Starfield มีระบบการจีบเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์กับ NPC ที่เป็นเพื่อนร่วมทีมของเรา ระบบพัฒนาตัวละครของ Starfield เป็นแบบใด ระบบพัฒนาตัวละครของ Starfield จะเป็นเหมือนกับเกม RPG ทั่วไป คือเมื่อเรา level up แล้วเราจะได้ 1 แต้ม แล้วก็เลือกได้ว่าจะไปลงให้กับสายใด จากทั้ง 5 สาย ซึ่งบาง skill เราจะต้องทำ challenge ต่างๆ เพื่อปลดล็อกก่อนถึงจะอัพเลเวลต่อไปได้ และเราสามารถเล่นข้ามสายได้ถ้าคิดว่าขยันเก็บเลเวลจนมีแต้มเยอะพอ ดาวแต่ละดวงสำรวจได้มากขนาดไหน ขึ้นอยู่กับว่าดาวดวงนั้นจะมีสิ่งมีชีวิต มีแร่ธาตุ หรือว่ามีซากอารยธรรมหลงเหลืออยู่มากขนาดไหน บางดาวก็จะมีมนุษย์ไปตั้งรกรากอยู่ด้วย มีเสียงพากย์ตัวละครใน Starfield หรือเปล่า ใน Starfield ตัวเกมจะมีเสียงพากย์ตัวละคร NPC แบบเต็มรูปแบบ แต่ไม่มีเสียงพากย์ของตัวละครเอกครับ เมื่อเราสร้างตัวละครเสร็จแล้ว เราสามารถปรับแต่งตัวละครเพิ่มเติมภายหลังได้หรือไม่ เราสามารถปรับแต่งหน้าตาของตัวละครเพิ่มได้ภายหลังอย่างอิสระ Starfield มีภาษาไทยหรือไม่ Starfield ไม่รองรับภาษาไทยแบบ Official อาจจะต้องหวังรอ mod เอาละครับ มีดาวกี่ดวงให้สำรวจ ใน Starfield จะมีระบบดาวเคราะห์อยู่ประมาณ 100 ระบบ มีดวงดาวทั้งหมดมากกว่า 1,000 ดวงให้สำรวจ แต่ไม่ใช่ทุกดาวจะมีของน่าสนใจหรือเป็นดาวที่มีเมืองแล้วก็มีเรื่องราวสำคัญ ส่วนใหญ่จะเป็นดาวที่ให้เราลงไปสำรวจแล้วก็เก็บทรัพยากรกลับมาเท่านั้น ระบบสร้างยานเป็นแบบใด ใน Starfield เราสามารถสร้างและก็ปรับแต่งระบบยานของเราได้อย่างเต็มรูปแบบ แต่จำเป็นต้องมี skill และก็เงื่อนไขต่างๆก่อน เราจึงสามารถปรับแต่งได้ตามอิสระ เช่น ติดตั้งอาวุธประเภทต่างๆ รวมไปถึงความเร็ว น้ำหนัก และก็อื่นๆ รวมไปถึงมียานสำเร็จรูปให้เราซื้อมาเลือกใช้งานได้ Starfield เหมาะกับคนที่ชอบเกมแบบใด Starfield เหมาะกับผู้เล่นที่ต้องการเกม RPG ที่เน้นเนื้อเรื่องแต่ก็ชื่นชอบอิสระไปด้วย ต้องการเกมที่มีกิจกรรมให้ทำหลากหลายอย่าง และก็มีพื้นที่ให้สำรวจมากมาย แฟนเกมเก่าๆของ Bethesda ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Fallout หรือว่า Elder Scrolls ก็สามารถชื่นชอบกันได้ไม่ยาก อย่างไรก็ตาม เกมอาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการความสมจริง หรือผู้เล่นที่อยากได้เกม Sandbox ที่มีอิสระสูง ซื้อที่ไหนถูกที่สุด ประหยัดที่สุด PC Game Pass ไปเลย คุ้มที่สุด 99 บาทต่อเดือนเท่านั้น นอกจากยานอวกาศแล้ว มียานพาหนะอื่นในเกมหรือไม่ นอกจากยานอวกาศแล้ว เกมไม่มียานพาหนะอื่นให้เราขับขี่ การเดินทางบนพื้นผิว ใช้การเดินเท้าและก็เจ็ตแพ็คและการเดินทางไปยังส่วนต่างๆในเมืองใหญ่ เราจะใช้รถไฟในการนั่งไป มีหุ่นยนต์ให้ขับในเกมหรือไม่ ไม่มี Starfield สามารถเล่นได้คนเดียวโดยไม่ต้องใช้เพื่อนร่วมทีมได้หรือเปล่า ภายใน Starfield เราสามารถออกตะลุยคนเดียวได้ โดยไม่จำเป็นต้องพา NPC เพื่อนร่วมทีมออกไปลุยก็ได้เช่นกัน ปรับแต่งอาวุธได้หรือไม่ ในเกม Starfield มีระบบปรับแต่งอาวุธและก็ชุด ในเกมมีระบบแบ่งคนดีคนเลวหรือไม่ เราสามารถเล่นเป็นคนเลวได้หรือเปล่า เล่นได้ แต่ก็จะมีผลที่ตามมา เช่น จะถูกคนเกลียดไปเลย หรืออาจไปเหยียบดาวนั้นไม่ได้ มีการขับยานอวกาศต่อสู้หรือไม่ โดยยานเราจะติดอาวุธได้ 3 แบบให้ได้เลือกใช้กัน และก็จะสามารถยิงต่อสู้ท่ามกลางอวกาศได้ Starfield จะมี DLC หรือไม่ มีแน่นอน อย่างน้อย 2 ตัวในตอนนี้จาก Premium Edition และอาจจะมีเพิ่มเติมในอนาคตอีกมากมาย